สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 15 พฤษภาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เป็นเหตุโศกนาฏกรรมที่เขตจงเหอของนครนิวไทเป โดยหญิงแซ่ซูวัย 36 ปี พาลูก2คนเข้าไปพักที่โมเตลในวันแม่ที่ผ่านมา และสันนิษฐานว่าเธอน่าจะดื่มสุรากับเสพยาจนเสียการควบคุม จึงใช้หมอนกดลูกทั้งสองคนจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต กระทั่งเพื่อนเข้ามาพบจึงได้แจ้งตำรวจ
เมื่อตำรวจพาเธอกลับมาที่ทีมสอบสวน เธอก็ก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไรเลย เธอเป็นหญิงแซ่ซูวัย 36 ปี ซึ่งลงมือสังหารลูกของเธอทั้งสองคนอย่างโหดเหี้ยม บ่ายวันนี้รถตำรวจมาถึงโมเทลแห่งหนึ่งในเขตจงเหอ นิวไทเป และพบเด็กน้อยสองคนเสียชีวิตอยู่ในห้อง เหตุเกิดในวันแม่ แม่แซ่ซูพาลูกชายวัย 6 ขวบและลูกสาววัย 9 ขวบไปที่โมเทล อ้างว่าเครียดและถูกสงสัยว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หลังจากดื่มแอลกอฮอล์และเสพเคทามีน ใช้หมอนทำให้ลูกสาวและลูกชายหายใจไม่ออก คุณตาของเด็กได้เข้าไปในที่เกิดเหตุเพื่อระบุตัวตนของหลาน โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ครอบครัวโศกเศร้าเท่านั้น เมื่อทางโรงเรียนทราบข่าว ครูที่โรงเรียนก็เสียใจเช่นกัน ซึ่งต้องให้ความช่วยเหลือด้านจิตใจต่อไป ก่อนเกิดเหตุโรงเรียนได้แจ้งว่าพี่น้องคู่นี้มาจากครอบครัวที่เปราะบาง และสำนักกิจการสังคมได้ดูแลและเยี่ยมเยียนเป็นประจำ มาเรียนเป็นประจำ เนื่องจากสภาพจิตใจของหญิงแซ่ซูไม่สงบ ตำรวจยังคงสอบสวนอย่างต่อเนื่อง ต้องรอผลการชันสูตรพลิกศพ
พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งหลายวันที่ผ่านมากองทัพจีนได้เสริมการก่อกวนไต้หวันมากขึ้น โดยกระทรวงกลาโหมไต้หวันเผยว่าวันนี้ตรวจพบเครื่องบินจีน 45 ลำปฏิบัติการอยู่โดยรอบไต้หวัน ในจำนวนนี้มี 26 ลำ บินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบห่างจากกรุงไทเปไม่ถึง 40 ไมล์ทะเล นับเป็นการแสดงแสนยานุภาพอย่างชัดเจนประธานาธิบดีไช่อิงเหวินมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ให้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ กูลีฉงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเจ้าหน้าที่รวม 22 คน เพื่อขอบคุณทีมความมั่นคงและทีมเรือดำน้ำที่ร่วมกันปกป้องความมั่นคงและสันติภาพให้กับประเทศชาติและภูมิภาคพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีไต้หวันคนใหม่ใกล้เข้ามาทุกขณะ กองทัพจีนก็เพิ่มการก่อกวนไต้หวันมากขึ้น เมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลงว่าตรวจพบเครื่องบินกองทัพจีน 45 ลำ ในจำนวนนี้ 26 ลำบินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบมาอย่างน่านฟ้าไต้หวัน นอกจากนี้ยังมีเรือรบของจีนอีก 6 ลำที่ปฏิบัติการอยู่โดยรอบไต้หวัน ขณะที่อีกด้านจีนก็ได้เพิ่มความถี่ในการก่อกวนน่านน้ำจินเหมิน โดยในวันเดียวกันก็ได้พบเรือยามฝั่ง 5 ลำ รวมตัวในน่านน้ำทางใต้ของจินเหมิน กองเรือลาดตระเวนไต้หวันจึงได้ทำการขับไล่ออกจากน่านน้ำคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้แพลตฟอร์มจัดส่งอาหาร Uber Eats ได้ประกาศควบรวมกิจการกับ foodpanda โดยมีมูลค่าการซื้อขายประมาณ 30,800 ล้านเหรียญไต้หวัน คาดว่าจะควบรวมกิจการแล้วเสร็จในช่วงครึ่งปีแรกของปีค.ศ. 2025 อย่างไรก็ตามข้อตกลงนี้จำเป็นต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้า
หากไม่อยากออกไปซื้ออาหาร ผู้คนก็จะใช้บริการแพลตฟอร์มส่งอาหาร จะเห็นพนักงานส่งได้ตามท้องถนน อย่างไรก็ตามแพลตฟอร์มจัดส่งอาหาร Uber Eats ได้ประกาศเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมว่าจะซื้อ foodpanda ของไต้หวันในราคา 950 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
我想跟大家分享， Uber Eats 已经取得并购 foodpanda 台湾的协议。我们希望于2025年有机会能获得此并购的核准。
这项交易还要经过公平交易委员会等主管机关的审核通过。在审核完成之前，foodpanda 所有的服务皆维持不变。
foodpanda เน้นย้ำว่าบริการทั้งหมดจะไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าการทบทวนข้อตกลงควบรวมกิจการจะเสร็จสิ้น จากการประมาณการและการวิเคราะห์จำนวนร้านค้าที่เข้าร่วมกับบริษัททั้งสองแห่งนี้ในไต้หวันสำหรับ foodpanda มีมากกว่า 100,000 แห่ง สำหรับ Uber Eats มีประมาณ 70,000 แห่ง ตลาดกังวลว่าหากควบรวมกิจการสำเร็จค่าส่งอาหารจะแพงขึ้นหรือไม่
担心说他的福利以及工资以及报酬的方面受到影响。
如果只有一家独大，那就变成他们说了算，毕竟做生意啊。
คณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้าชี้ให้เห็นว่าบริษัททั้งสองนี้มีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 80% ในไต้หวัน จึงต้องให้คณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้าเป็นผู้พิจารณาในเรื่องนี้ เพื่อตรวจสอบการแข่งขันหลีกเลี่ยงการผูกขาด จะต้องคำนึงถึงส่วนแบ่งการตลาด รวมถึงความเป็นไปได้ในการร่วมกันกำหนดราคาหรือไม่
สัปดาห์นี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ ดังนั้นนอกจากต้องระมัดระวังไข้หวัดแล้ว ยังต้องระวังเชื้อเอนเทอโรไวรัสด้วย เพราะสัปดาห์ที่แล้วในแผนกฉุกเฉิน มีผู้ป่วยจากเชื้อเอนเทอโรไวรัสเข้ารับการรักษาถึงกว่า 17,000 คน ทำสถิติสูงสุดของช่วงเวลาเดียวกันในรอบ 10 ปี ช่วงพีคสุดของการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีจำนวนผู้มีอาการแทรกซ้อนเพิ่มใหม่ 246 ราย และมีแนวโน้มมากขึ้นเป็นลำดับ สำหรับผู้ป่วยอาการหนักมี 2 ราย เป็นเด็กชายวัย 1 ขวบ ที่ติดทั้งเชื้อโควิด -19 และมีอาการสมองอักเสบแทรกซ้อน ส่วนอีกรายสงสัยว่าติดเชื้อเอนเทอโรไวรัสและโควิด -19 ไต้หวันอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อเอนเทอโรไวรัสทำให้สัปดาห์ที่แล้วมีผู้ป่วยเอนเทอโรไวรัสเข้ารับการรักษาที่แผนกฉุกเฉินกว่า 17,000 คนครั้ง ทำสถิติสูงสุดของช่วงเวลาเดียวกันในรอบ 10 ปี โดยสัปดาห์ก่อนทั่วไต้หวันมีโรงเรียนอนุบาลและประถม 256 แห่งหยุดเรียน ตอนนี้ตรวจพบเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 สายพันธุ์ใน 8 ตำบล 6 เมือง ได้แก่นครนิวไทเป เทาหยวน เกาสง และผิงตงเป็นต้น ซึ่งถูกกรมควบคุมโรคกำหนดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงสูง คุณผู้ชมคะ บริษัท OpenAI ของสหรัฐได้เปิดตัวโมเดล AI ใหม่นะคะ ชื่อว่า GPT-4o ที่ไม่เพียงแต่สามารถตีความภาพและให้ข้อเสนอแนะได้ แต่ยังสามารถใช้น้ำเสียงที่มีหลากหลายอารมณ์ในการสนทนาเช่นเดียวกับมนุษย์ได้อย่างคล่องแคล่ว อย่างไรก็ตามค่ะ IMF เตือนว่าอีก 2 ปีข้างหน้า AI จะส่งผลกระทบกับโอกาสการทำงาน 60% ในประเทศที่พัฒนาแล้ว และตำแหน่งว่างงาน 40% ทั่วโลก
เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม OpenAI บริษัทปัญญาประดิษฐ์สัญชาติอเมริกันได้เปิดตัว GPT-4o ซึ่งเป็นเทคโนโลยี AI ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดีกว่ารุ่นก่อน เทคโนโลยีนี้รองรับ ChatGPT ซึ่งเป็นเครื่องมือ AI ที่ได้รับการปรับปรุงในด้านข้อความ รูปภาพ และเสียง
I want to introduce you to somebody.
Well, hello there, cutie. What's your name, little fluff ball?
สามารถตีความภาพและแสดงอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างดีเยี่ยม และยังตอบโต้ได้อย่างดีด้วย
Can you give me feedback on my breaths? Okay, here I go.
Whoa, slow a bit there. Mark, you're not a vacuum cleaner.
Let me try again. So I'm going to breathe in deeply.
OpenAI เลือกที่จะปล่อย GPT-4o 1 วันก่อนการเปิดตัวแชทบอท AI Generation ของ Google Gemini ซึ่งหมายความว่ามีการแข่งขันสูง อย่างไรก็ตาม การพัฒนาอย่างรวดเร็วของ AI ยังนำมาซึ่งความกังวลด้วย เมื่อเร็วๆนี้ คริสทาลีนา จอร์เจียนากรรมการผู้จัดการกองทุนเงินระหว่างประเทศ ชี้ให้เห็นว่า AI กำลังส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานราวกับสึนามิ และจะส่งผลกระทบต่อโอกาสในการทำงาน 60% ในประเทศที่พัฒนาแล้ว และ 40% ของตำแหน่งงานทั่วโลกในอีก 2 ปีข้างหน้า ส่วนในสหรัฐอเมริกา คนทำงานด้านศิลปะและดนตรีฟ้องร้อง AI ละเมิด และสื่อ 8 แห่งฟ้อง OpenAI และ Microsoft ฐานลักลอบนำบทความข่าวที่มีลิขสิทธิ์ไปใช้ในการฝึกอบรมหุ่นยนต์แชทบอท AI โดยไม่ได้รับอนุญาต
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ